สวัสดีครับ โยอีสานสกลาววันนี้มา ดักกุ้งครับ ไม้เก่าครับ นะครับ มาในบ่อนี้ครับ ดักดักแต่ไม้เก่าไปก่อนครับ <laughs> ช่วงนี้ไม่มีที่ดักครับ นี่ก็ ผมก็จะดักฝั่งนี้นะครับ เอามาประมาณเจ็ดหลังครับ ดักกันเลยครับ ว่าจะมาหรือเปล่า เหยื่อก็สูตรเก่าเหมือนเดิมครับ อาหารปลาดุกกับ เหยื่อสูตรเด็ดครับผสมกัน สองอย่าง อาหารปลาดุกกับ กับเหยื่อสูตรเด็ด ไปตามกันเลยครับ ว่าจะดักให้ดูแค่สามหลังพอครับ ครับใส่เหยื่อแล้วครับ มันจะลองดักดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งที่น้ำมันเข้าทุ่งนาเนี่ยนะครับ มีตัวไหม เห็นแล้ว มันมันมันครับ ไปหลังต่อไปครับ ฝั่งนี้ครับ ดู เข้าไหม อึ๊บ เป็นไม้ คว่ำไหมนั่น นะครับหลังต่อไปครับ นะครับนี่หลังดัง โยนไปเลย โอ้คว่ำ ลงไหม ลงได้สวยไหม อ๋อได้สวยสวยแล้วครับ ไป แล้วครับพอแล้ว ดูสังสองสามหลังพอ นี่จะดักฝั่งนู้นฝั่งบ่อด้วย ติดตามกันพรุ่งนี้เช้าครับ มันมัน ว่าจะมันหรือไม่มันก็ต้องติดตาม ก่อนข้าวแล้วตรงนี้ ค่ำแล้ว ห้าโมงสี่สิบแล้ว สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีตอนเช้า มากู้กับดักคอนโดครับกู้กับดักกุ้งครับ ที่ดักไว้นี้ครับ ดักไว้เมื่อวานเจ็ดหลังรีวิวไปสามหลังครับ ครับตรงนี้หลังแรกครับ แต่ตรงนู้น ตรงพุ่มน้อยตรงนั้น สองหลังตรงนั้น แล้วก็ดักไว้ในบ่อประมาณสี่หลัง เพิ่งมาถึงครับ หกโมงเช้ายังมืดอยู่เลยนี่ เมื่อวานฝนตก ฝนตกหนักเลยนี่ มาถนนลื่นครับ มาย้ำกันเลยครับมี รอยคนเขา ใส่เบ็ดอยู่ไหน ไปตามกันเลยครับ ไปจะมาเลยมาเลยตาม จะเป็นปูไหม <laughs> ดักไว้ ในร่องน้ำ ที่เขา จุดพักน้ำของเขาสูบใส่นาครับ บ่อเล็กๆเป็นร่องน้ำ หมาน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  ไป มีรอยคนเขาใส่เบ็ดเขียดครับเนี่ย ฝั่งโน้น มีถูกอยู่ครับเนี่ยฝั่งนี้ เจ้าของเขายังไม่ได้มา เราก็ ทำหน้าที่ หาอยู่หากินแบบ บ้านๆไม่เอาของใครครับ เราก็หาของเรา ต่างคนต่างหากินครับ ผมไม่ว่ากัน เราก็หมันมาน้อง หลังแรกให้หมันครับหมันเดินหนูเท่าไปเท่าเอ้ย เกาะถูตัวเดียวของเจ้าเจ้า กับดักกะกุ้งโอ้หมันจริงๆด้วยครับ อือ นี่ไงหมันจริงๆด้วยดูสิ ดูสิกี่ตัว หนึ่ง สองสามสี่เก้าตัวครับกุ้งก็ได้เหมือนกันครับกุ้ง แต่ไม่เยอะเหยื่อยังอยู่ นะหลังต่อไปครับ มันมัน ไปดูว่าอะไรถูก เราไม่เอาหรอกครับว่ามันถูกมันติดติดอะไร อู้ ปลาช่อนครับ เนี่ยเนี่ยช่อน ตัวใหญ่เลยครับ นี่ ช่อนตัวใหญ่เลย ครับไป ไม่เอาหรอกครับ รอยเบ็ดมันติดดี หลังที่สองกันเลยครับ นี่ มันมาเด้อ อะไรดำๆเอออะไรดำๆอีกแล้ว ปูหอย โอ้ได้เหยื่อ ได้เหยื่อแล้วครับ เหยื่อดักปลาไหล นี่ได้เหยื่อสูตรเด็ดของ การดักปลาไหลอีกแล้วไปหลังต่อไปครับ หลังต่อไปกันเลย มันมาเนาะไหน มัดไว้ตรงไหนมันกัน นี่เหรอ มันมัน โอ้โหโอ้โห หลุดสลักหลุดเลยอือ อือ หมดบ่ออีกแล้ว โอ้หมดไร่หมดนา หมดเลยวันนี้มันหมานครับ หมดไร่หมดนาเลย มาครับ ย้ำให้ดูแค่นี้พอครับ ดักออกกุ้งได้ปูครับ ไม่คาดคิดว่าปูจะเยอะขนาดนี้ โอ้คัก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  คักเลยคักเลย เนี่ย เออ คัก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 ปูเอ้ยปู ปูดำขยำปูนา นะครับเก็บปูให้หมดทุนครับ เดี๋ยวสรุปผลกันที่บ้านเลยครับ บาย กลับเด้อกลับแล้วครับ เดี๋ยวฝนจะตกแต่เช้า มืดครึ้มมาเลย ยามเสร็จแล้ว ตอนนี้ได้ตะปูครับ อ่า ถนนก็เริ่ม ดินติดล้อรถ แย่เลยดิน พยายามไปแล้วบ่กู้เก็บแล้วบ่ เบ็ดอ่ะ พอใส่เบ็ดได้ปลาตัวใหญ่ครับ เก็บกู้ไปหมดแล้วนี่ พอไปหรือยัง ปลา ปลาตัวใหญ่ตรงนี้เอาไปแล้วมั้ง เอาไปแล้ว นี่ เอาไปแล้วเขาหมัน มา สวัสดีครับไอเอ็มมาเนาะผมบูจ้างไอเอ็มมา
ครบ
ปลมลงมอย
Rồi, rồi, rồi.
นะครับ
แล้วก็ได้ที่นั่นที่โยมอนโมแน่
อู้
ห้อง
Nak banyak nak.
นี่ครับ
เนี่ย
เออ
รถจะจอดตรงนี้
ดูนะครับอะไรเนี่ย
Ra tụi này ơi.
ปิดคิว ปิดคิว
Ôi anh vẫn hát này.
<laughs> โอ้กุ้งหอยปูปลา คิวครับ
Ôi, tên nào?
แล้วเรา
Anh chị còn nặng
โอ้ยตอนนี้เราจะไปกินเมื่อเราอยู่กันนั่นที่
Ừ, ừ.
ปิดคิว ดูดิ
Không vào nữa. Nó phải mẹ em ra tung bộ hôm nay đây dạ bách. Bớt lại khen mà
สมน้ำหน้าเหรอ ตรงวันนี้
Tôi cái ai đinh đinh phải mày ta bộ.
อืมว้าวตุ๊กแน่ แบบนี้ลอง ออกยากครับ
โอ้ยเมียไหม ตอนนี้
ได้กุ้งหน่อยนึงครับ นอกนั้นปู
แต่งตัว เรา
พอได้ก้อยอยู่ครับ ใช้ได้พอใช้ได้
ยืนอย่างเงี้ย
ยาก ไม่อยากจะออก ไม่อยากจะออก อึดอัด <laughs> อ่าปิดแมสปิดเมาส์ ถ้าแมสปิดเมาส์ปิดปาก ขออนุญาตเปิดหน่อย เหยียบก็ยังอยู่นิดหน่อย โอ้โห นี่ก็กุ้งนี่ก็ปู อะไรกันนั่นกันนาเนี่ย <laughs> แย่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  มีทั้งแย่มีทั้งกระปอมโอ้แย่แย่ อู้สลับกันไม่ออก ด้วย หนีบกำมันหนีบไว้ เนี่ย โอ้ กับดักมันจะขาดเพราะอย่างนี้แหละครับ นี่ครับ เนี่ยกำลังไม่อยากจะออกเนี่ยอย่าหนีบดิ ขออนุญาตจุดนะครับ <laughs> ขอพักกล้องหน่อยครับเสร็จแล้วครับเนี่ยอู้ หมดบอเลยมั้ง <laughs> เห็นแล้วครับถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับเนาะ <laughs> ตื่นแล้ว อ๋อวันนี้ได้ปูเยอะเลย หมดทุ่งนาเลยมั้ง มันๆคือเก่าครับสวัสดีครับนี่ หมด ปลาโบกำลัง หมดบ่อเลย เจ็ดหลังก็ได้แค่นี้แหละครับ มีปลาอยู่ในบ่อ ปูอยู่ในทุ่งนา อยู่ในบ่อก็มีครับ สวัสดีครับ